ธรรมบทภาค 7 นาควรรควรรณนาเรื่อง ภิกษุผู้เคยเป็นควาญช้าง ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่ง ผู้เคยเป็นนายหัตถาจารย์ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่านะหิ เอเตหิ เป็นต้น ควาญช้างฝึกช้างให้ดีได้ เฉพาะได้ในจากภิกษุ ได้ยินว่าวันหนึ่งภิกษุนั้นเห็นนายควาญช้างผู้ตั้งใจว่าเราจะฝึกช้างสักตัวหนึ่ง แล้วไม่อาจเพื่อจะให้ช้างสำเนียกเหตุที่ตนปรารถนาได้ อยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำอจิลวดี จึงเรียกภิกษุทั้งหลาย ซึ่งยืนอยู่ที่ใกล้มาแล้วกล่าวว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย หากว่านายหัตถาจารย์นี้พึงแทงช้างตัวนี้ในที่ชื่อโน้นไซ เขาพึงให้มันสำเนียกเหตุนี้ได้โดยเร็วทีเดียว เขาสดับคำของภิกษุแล้วจึงทำอย่างนั้น ก็ฝึกช้างตัวนั้นให้เรียบร้อยได้ ภิกษุเหล่านั้นจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระศาสดา ฝึกตนดีแล้วย่อมไปสู่ที่ไม่เคยไปได้ พระศาสดารับสั่งให้เรียกภิกษุนั้นมาแล้วตรัสถามว่า เขาว่าเธอพูดอย่างนั้นจริงหรือ เมื่อภิกษุนั้นทูลรับว่าจริงพระเจ้าค่ะ ทรงติเตียนภิกษุนั้นแล้วตรัสว่า บุรุษเปล่าเธอต้องการอะไร ด้วยยานคือช้าง หรือยานอย่างอื่นที่ฝึกแล้ว เพราะชื่อว่าคนผู้สามารถเพื่อจะไปสู่สถานที่ไม่เคยไปด้วยยานเหล่านี้หามีไม่ แต่ผู้มีตนฝึกดีแล้ว อาจไปสู่สถานที่ไม่เคยไปได้ เพราะฉะนั้น เธอจงฝึกตนเท่านั้น เธอจะต้องการอะไรด้วยการฝึกสัตว์พาหนะเหล่านั้น แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า ก็บุคคลพึงไปสู่ทิศที่ยังไม่เคยไปด้วยยานเหล่านี้ เหมือนคนผู้ฝึกตนแล้ว ไปสู่ทิศที่ยังไม่เคยไปได้ด้วยตนที่ฝึกแล้ว ทรมานดีแล้ว ฉะนั้นไม่ได้ แก้อรรถพระคาถานั้นมีความว่า ก็บุคคลไรๆพึงไปสู่ทิศ คือพระนิพพานที่นับยังไม่ได้ไป เพราะความที่ทิศที่ตนยังไม่เคยไป แม้โดยที่สุดด้วยความฝัน ด้วยยานทั้งหลาย มียานคือช้างเป็นต้นเหล่านี้ได้ เหมือนบุคคลผู้ฝึกตนแล้ว คือผู้หมดพยศ มีปัญญา ไปสู่ทิศที่ยังไม่เคยไปแล้วนั้น คือบรรลุถึงภูมิแห่งท่านที่ฝึกตนแล้ว ด้วยตนที่ฝึกแล้ว ด้วยการฝึกอินทรีย์ในส่วนเบื้องต้น ทรมานดีแล้วด้วยอริยมรรคภาวนาในส่วนเบื้องหลัง ฉะนั้นก็หามิได้ เพราะฉะนั้นการฝึกตนเท่านั้นจึงประเสริฐสำหรับเธอ ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่องภิกษุผู้เคยเป็นควาญช้างจบ